สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะครับ มาธุระ ก็เลยแวะเข้ามา ที่หลังที่ว่าการอำเภอภูเรือนะครับ ก็จะมีงานเทศกาล นะครับ ต้นคริสต์มาสนะครับลานคริสต์มาสนะครับซึ่งจะเปิดวันที่ 28 นี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไร งานเทศกาล ต้นคริสต์มาสภูเรือครั้งที่ 9 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมากลางวัน นะครับ งานยังไม่ได้เปิด นะครับ พอดีมีธุระ ก็เลย เข้ามานะครับ ใครที่อยู่ มีแผนที่จะมาเที่ยวก็ขอเชิญนะครับ ถ้ามาช่วงเย็นๆจะดีมากเพราะมากลางวันนี่ร้อนนะฮะ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ 26 องศา นะครับ ในงานก็จะประดับไฟนะครับประดับไฟกลางคืนน่าจะสวย แต่นี่ผมมากลางวันนะครับร้อน ใครชอบถ่ายรูปสวยๆนะครับ เชิญนะครับ กำหนดงานเริ่มแต่วันที่ 28 เป็นต้นไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า สิ้นสุดวันไหนนะครับแต่คง ยิงยาวถึงปีใหม่นะครับ เพราะว่าเคยมาประจำนะครับ หลังปีใหม่ก็ยังอยู่นะครับ แต่มาช่วงนี้จะสวยที่สุด นะครับ เอาเป็นว่าใครมีแผนที่จะเที่ยวปีใหม่ หรือก่อนปีใหม่นะครับ ก็ตรงนี้ เป็นอีก หนึ่งตัวเลือกนะครับ สำหรับคนที่มา อุทยานแห่งชาติภูเรือแล้วก็แวะถ่ายรูปได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ คลิปฉุกเฉิน นะครับ อีกแล้วนะครับ งั้น แค่นี้ก่อนนะครับ เราไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตา เตรียมมาขายคลิปนะครับ วันนี้แวะมาเฉยๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ